อันนี้เรามาไหนกันคะ
วันนี้เรามาที่สวนสัตว์ คลองหกค่ะเข้าไปกัน
ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้ว
เย้ ถึงแล้วเอามาถ่ายข้างหน้ารูปหนึ่ง
นี่ถึงแล้ว โอเค
กดปรับโหมด ไหนมีสัตว์อะไรบ้างคะ ไหนดูซิดูป้าย อ้าวป้าย
เราไปทางนี้กันก่อนแล้วค่อยไปย้อนไปทางนู้น
อ่ะป้าย
นี่
สะพานสะพานบุกด้วยนะ
นี่เป็นสะพานไม้แบบนี้เราข้ามไปกันเลย
ป่าเดิน เป็นสะพานไม้ไผ่นะ คนถ่ายก็ต้องเดินระวังด้วยนะคะ จะดุดได้นะ
ไม่สะดุดหรอกนะโอ๊ยโอ๊ยมันจะยากมากเลยเนี่ย
อุ้ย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  อุ้ย
อุ้ย
แต่ว่ามันผุแล้วนะ
ใช่แล้วก็มัน
มีตรงนี้มี